สวัสดีทุกท่านนะอยู่กับผมมอริคงนี่ก็วันนี้นะมีเรื่องที่แบบ คือวันนี้นะครับ มีคนหนึ่งนะครับชื่อเนี่ยนะครับดูมันด่านะครับ ช่องโง่ๆหยุดทำเหอะคุณเอาโมเดล map ผมมาทั้งหมวกทั้งด่านทั้งตัวมึง กูไม่ได้ทำ แล้วมึงจะมาลงที่กูอ่ะ มึงไปลงกับคนที่ทำนู่นคือนะครับ แล้วดูมา dislike เดี๋ยวกูขอหาก่อนใครวะแล้วไม่กี่ sub นะครับ เอาง่ายเลย คุณผู้ชมนะครับ คือ เดี๋ยว คือคนนี้นะครับผมจะ น่าจะเป็นคนเดียว ที่มันพังกลุ่มผมนะครับคุณผู้ชมคนนี้นี่ เดี๋ยวก่อน อันนี้แน่ๆเลย มากด dislike ช่องกูช่องกี่ sub วะ นะครับแป๊บนึง ไอ้ห่าหนึ่ง sub หนึ่ง sub แล้วก็หนึ่ง sub แล้วแม่งห้าวโอ้โห โอ้โหไอ้นี่นะครับ คนเนี้ย ว่าแต่ผมห่วยตัวเองห่วยกว่านี้อีกหนึ่ง sub เอหนึ่ง sub เองแล้วดูนะครับ คือ ผมคิดว่า คือมึงด่าใครไม่ด่านะครับเดี๋ยวไงว่าเดี๋ยวตอนเย็นนี้เจอดีแน่นะครับไอคนนี้ นะครับดูมัน คือ ถามว่าตอนแรกผมไม่อยากจะได้ เกม creator หรอกแต่ว่า คือแบบนี้คือแบบ คือมันเป็นของกลุ่มผมอะและดูนะครับผู้ชม มันไม่พอแค่นี้นะครับ คือ ด่าไปทั่วคนเนี้ย นะครับดูมันลงที่กลุ่มอีกนะครับถ้าไม่พอใจอย่าเข้ามานะครับเข้ามาแล้วมาด่าชาวบ้านชาวช่องเนี่ย แล้วก็มาพังกลุ่ม Discord ผมอีกนะครับคือ โอ้โหอีนี่ ดูโอ้ย717เลยเหรอวะแป๊บนึงนะ ชิบหายเนี่ยดูดิ ดูนะครับ ดูมันด่าดูมันด่า jadakada ช่องโง่โปรโมทหาแม่มึงหรอ jadakada ช่องโง่โปรโมทหาแม่มึงหรอ กูจะประจานและรับรองช่องjadakada เสียโปรโมทหาพ่อแม่มึงหรอโปรโมท ให้โปรโมทในเกมคนอื่น ในกลุ่มคนอื่น ไอหามึงขึ้นมาได้ไง ขึ้นมาถึงจุดนี้แล้ว ไม่เคยโปรโมทกลุ่มผมไม่เคยโปรโมทอีก แล้วดูนะครับ คือ นะครับ เจ้าของดูคลิปนี้เตะมันออกจากกลุ่มไปเลยนะผมชักไม่ไหวละและอย่างนะครับ เนี่ยมาดูนะครับ ผลงานอีกอย่างหนึ่ง โหยนี่ เลวระยำจริงๆอ่ะดูดิ ดูดินะครับ เตะคนออกจาก Discord ผม ออกหมดเลยนะครับ คุณดูนะครับ คลิปนี้ผมขอยอดวิวเยอะถึง ถ้าช่องเก่าผมอยู่นะ รับรอง ไอ้นี่ยับแน่ เอาง่ายเลยนะครับ ผมไม่พอใจกับคนนี้มากนะดู คือ อย่า ตัวเองอย่าห้าวนะครับ เอาง่าย ตัวเองอย่าห้าว ผมก็มีอำนาจเหมือนกัน แล้วคุณทำอะไรแบบนี้ อ่ะ คลิปนี้ผมจะลงก่อนเลยนะครับ อ่ะ แล้วก็ ไป report ไอ้คนนั้น คือไปทำ คือมันทำหลายที่ มันทำหลายหลายอย่างเหลือเกินนะครับ ซึ่ง แต่ ถ้าเกิดไม่ทำอะไรกับมันเลย ผมก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันนะครับ จัดการมันเลยนะครับไอ้คนนี้